วันนี้นายแพทย์เกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชและพลเอกกัปนาถรุดดิษฐ์องคมนตรีกรรมการมูลนิธิพร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมความก้าวหน้าของการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยตามโครงการตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชประจำปี 2564 โดยมีนายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนายแพทย์ภักดีสืบนุการผู้อำนวยการโรงพยาบาลพร้อมผู้บริหารแพทย์พยาบาลพนักงานและคณะกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลให้การต้อนรับ จากนั้นผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายกล่าวรายงานผลการดำเนินงานในช่วง 2 ปีที่ผ่านมามีการพัฒนาด้านการให้บริการพยาบาลแก่ประชาชนเป็นอย่างดี ในช่วงบ่ายคณะตรวจเยี่ยมมอบถุงของขวัญพระราชทานแก่ผู้ป่วยในและเยี่ยมโรงพยาบาลและเยี่ยมกลุ่มครอบครัวคนพิการและผู้สูงอายุในโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนหมู่บ้านนาสีเทียนตำบลด่านซ้ายอำเภอด่านซ้ายที่ส่งเสริมให้ครอบครัวคนพิการและผู้สูงอายุในชุมชน2หมู่บ้านได้แก่หมู่บ้านนาสีเทียนและบ้านห้วยอ้อยได้มีงานทำและมีส่วนร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิตในชุมชนให้มีความเข้มแข็ง โดยส่งเสริมการใช้ภาชนะจากธรรมชาติแทนโฟมหรือพลาสติกช่วยลดปัญหาขยะโดยเริ่มฝึกอบรมกลุ่มเป้าหมาย 40 คนผลิตภาชนะ 2 รูปแบบคือจานและถ้วยจากใบไม้ที่หาได้ในชุมชนและกาบหมากโดยใช้ชื่อกลุ่มผลิตว่าจอจานใจดี มูลนิธิรามาธิบดีได้สนับสนุนทุนในการจัดซื้อเครื่องขึ้นรูปภาชนะและได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายอื่นๆเช่นเทศบาลตำบลศรีสองรักกลุ่มท่าดีหมีโมเดลอำเภอเชียงคานชมรมคนพิการตำบลนาดีเครือข่ายผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวสวนป่าชุมชนนับเป็นการสานต่อการให้ไม่มีสิ้นสุดตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิรามาธิบดีโครงการนี้เริ่มดำเนินการในเดือนกุมภาพันธ์ 2563 ปัจจุบันเป็นที่รู้จักและมีผู้อุดหนุนผลิตภัณฑ์ทั้งในและต่างประเทศผ่านเพจ Facebook จอจานใจดีซึ่งทางประธานมูลนิธิได้ให้คำชี้แนะให้ปรับปรุงรูปแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยอยู่เสมอ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานผ้าไตรในพิธีบำเพ็ญกุศลสตมวาน 7 วันอุทิศถวายพระธรรมมังคลาจารย์วิประยงปิยวันโนเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหาร วันนี้ที่พระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรานายสุทธิพงษ์จุนเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระไตรพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน10ไตรเพื่อถวายพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในพิธีบำเพ็ญกุศลสตมวาน7วันอุทิศถวายพระธรรมมังคลาจารย์วิประยงปิยวันโนเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารซึ่งละสังขารอย่างสงบเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2564 สิริอายุได้ 95 ปี พรรษา 63 ในวันที่ 31 มกราคม 2564 ณ ศาลาอเนกประสงค์ศาลาริมน้ำวัดโสธรวรารามวรวิหาร คณะบุคคลและประชาชนเดินทางไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้มีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังสำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตลอดทั้งวันมีราชสกุลคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้และพวงมาลัยไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายที่หน้าพระฉายาลักษณ์พร้อมทั้งลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็วอาทิสโมสรลูกเสือไทยเฮาสโมสรลูกเสือนิติธรรมนางสาวพานุมาตรคุ้มกระโทกนายประกายเพชรแหวนเกตข้าราชการอัยการบำนาญสำนักงานอัยการสูงสุด นายสมเกียรติรักมณีนายกสมาคมนักกลอนแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยที่ปรึกษาและสมาชิก ห้างหุ้นส่วนจำกัดพนาพงษ์เอนจิเนียริ่ง นางสาววารุณีโพธิปิติมงคล ราชนิกูลสุจริตกุลทายาทสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระวรชายาในรัชกาลที่ 6 จ่าสิบตำรวจหญิงส่องแสงบาทองเจ้าหน้าที่งานการศึกษาร้อยตชด132กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 13และนักเรียนในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีศูนย์ส่งเสริมพัฒนาอาชีพคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนนครนายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สโมสรลูกเสือตามรอยเสือป่าสยามโรงเรียนพาทยกุลการดนตรีและนาฏศิลป์ ทั้งนี้สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบภัยหนาวในจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้ที่หอประชุมอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยมีนายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานในพิธีรับมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่ลาน้อยจำนวน500ผืนซึ่งมีนางทิติพรจินดาหลวงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมในพิธี ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของราษฎรจึงโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์สำรวจความเดือดร้อนของราษฎรเพื่อจะได้พระราชทานความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีซึ่งการได้รับพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ช่วยให้ราษฎรบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาวะอากาศหนาวเย็น สำนักพระราชวังขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 จะคลี่คลาย จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ที่ระบาดขึ้นระลอกใหม่ในประเทศไทยทางสำนักพระราชวังจึงขอแจ้งปิดการเข้าชมพระราชฐานและสถานที่ต่างๆตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปจนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จะคลี่คลายดังนี้ พระบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระราชวังบางปะอินพระตำหนักภูพิงราชนิเวศโครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินและโรงมโหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง